อยากกินนิดหน่อยพอเป็นพิธีจัดถ้วยเล็ก แต่ถ้าใครสายโหดอยากกินเยอะๆ ยกถาดไปเลยจ้า เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย การทำน้ำใบเตยก่อนนะจ๊ะ ใช้ใบเตย 4-5 ใบ ใส่น้ำลงไป 100 ml แล้วปั่น อันนี้มันจะดูเยอะกว่าสูตรนะ เพราะว่าป้าทำเผื่อไว้ใช้เมนูอื่นด้วย ใครไม่มีเครื่องปั่นใช้การตำแทนก็ได้ ปั่นเสร็จแล้วทำการกรอง กรองเสร็จแล้วตวงน้ำใบเตยออกมา 50 ml พักไว้ก่อน มาทำตัวขนมกันนะคะ นำชามใบใหญ่ๆมา 1 ใบ นำแป้งข้าวเจ้ามา 50 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 12 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลปี๊บ 130 กรัม หรือ 7 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผสมผสมบี้บี้ให้พอแป้งและน้ำตาลปี๊บกระจายตัวเข้าด้วยกัน แค่บี้บี้ให้ตัวน้ำตาลปี๊บมันเล็กลงเล็กน้อยก็โอเคแล้วนะคะ เมื่อบี้ได้ประมาณนี้ เทน้ำใบเตย 50 ml ที่เตรียมไว้ลงไป แต่ไม่เทพรวดเดียวหมดนะคะ ค่อยๆเทแล้วก็นวดไปเรื่อยๆ เทนวด เทนวดจนกระทั่งน้ำใบเตยหมด ตอนนวดพยายามบี้บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะเมื่อน้ำใบเตยหมดแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป 80 ml แล้วผสมให้เข้ากัน ไม่อยากใช้น้ำเปล่าใช้น้ำใบเตยแทนได้ แต่ระวังนะถ้าใส่เยอะเกินไปขนมอาจจะขมก็ได้ สุดท้ายค่ะเติมน้ำกะทิลงไป 75 ml ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะ ใครจะคั้นกะทิเองก็ได้ก็ให้ใช้เป็นหัวกะทิเลย ผสมให้เข้ากัน จากนั้นทำการกรองเผื่อว่าจะมีแป้งหรือน้ำตาลปี๊บที่เป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่ ถ้ามีแป้งหรือน้ำตาลปี๊บเป็นเม็ดๆก็บี้บี้บี้ลงไปนะจ๊ะ อันนี้ป้าจะกรองใส่กาเลยนะคะ จะได้เทลงถ้วยง่ายๆ ถ้าไม่มีกาจะใช้เป็นขวดบีบขวดซอสก็ได้ หรือจะตักหยอดทีละถ้วยก็ได้ เอาที่เราถนัดเนาะ ก่อนใช้งานต้องคนหรือเขย่าแป้งทุกครั้งก่อนเท เนื่องจากว่าตัวแป้งมักจะไปตกตะกอนนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างพักในส่วนนี้ไว้ก่อน ตอนนี้มาทำหน้าขนมกัน ใช้กะทิ 200 ml ป้าใช้กะทิกล่องเหมือนเดิมนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ตัวหน้ากะทิเนี่ยรสชาติเขาจะออกเค็มๆมันๆนะ เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 12 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ใครชอบหน้ากะทิแบบแข็งๆ เพิ่มปริมาณแป้งข้าวเจ้าได้เลย คนๆๆจนกระทั่งแป้งละลายหมด คนเสร็จแล้วทำการกรอง ถ้ามีแป้งเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่ก็บี้บี้บี้ลงไปนะ เทตัวหน้าขนมลงในขวดบีบขวดซอส หรือกาน้ำก็ได้ หรือจะตักหยอดทีละถ้วยก็ได้แล้วแต่ถนัด พักในส่วนนี้ไว้ก่อน นำน้ำใส่ซึ้งแล้วต้มเตรียมไว้เลย เมื่อน้ำในซึ้งเริ่มเดือด เราจะมาเทขนมลงถ้วยกันนะคะ เทขนมลงถ้วยตอนที่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ มาเทขนมถ้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะเทลงถ้วยไซส์ปกติก่อนนะ ถ้วยแบบนี้ป้าสั่งมาจาก Shopee ค่ะ ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใช้ทำขนมไซส์นี้ 1 สูตรจะทำได้ประมาณ 22-23 ถ้วย ตามทฤษฎีที่เคยร่ำเรียนมาเขาบอกว่าก่อนเทขนมลงถ้วยให้นำถ้วยไปนึ่งจนกระทั่งร้อนก่อน แต่จากการไปเม้าท์มอยกับแม่ค้าขนมถ้วยแถวบ้านมาเขาบอกป้าว่าไม่ต้องนึ่งถ้วยก่อนหยอดขนมก็ได้ รับรองขนมไม่ติดพิมพ์ถ้าเกิดว่าแกะขนมตอนที่ขนมเย็นสนิทแล้ว ดังนั้นวันนี้ป้าจะมาลองทำแบบที่ไม่นึ่งถ้วยก่อนหยอดแป้งขนมถ้วยนะจ๊ะ ก่อนหยอดแป้งขนมถ้วยอย่าลืมคนหรือเขย่าตัวแป้งทุกครั้งก่อนใช้ หยอดตัวขนมลงถ้วยโดยเราจะหยอดให้เกินครึ่งหนึ่งของถ้วยขึ้นมาเล็กน้อย ถ้าจะชั่งน้ำหนักแป้งถ้วยหนึ่งจะหนักอยู่ประมาณ 15-16 กรัมต่อถ้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันนะคะ น้ำในซึ้งต้องเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะ ถึงจะนำขนมถ้วยลงไปนึ่งได้ นำขนมลงนึ่งด้วยไฟแรงสุดเป็นเวลา 8 นาที ถัดมาเรามาหยอดหน้าขนมกันนะ จะหยอดในซึ้งเลยก็ได้ หรือจะยกขนมลงมาก่อน เอามาหยอดข้างนอกก็ได้ เพราะว่ามันร้อนค่ะ แต่ใดๆก็คืออย่าลืมเขย่าหรือคนแป้งที่เป็นหน้าขนมทุกครั้งก่อนเท แล้วก่อนเทหน้าขนมลองแตะตัวขนมดูด้วยค่ะว่าสุกแห้งดีหรือยัง ถ้ายังไม่สุกเพิ่มเวลานึ่งได้ เทหน้าขนมลงไป ขนม1ถ้วยจะใช้หน้าขนมประมาณ 9 กรัมต่อถ้วย ตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆตัวขนมมันจะดูฟูๆนะคะ แต่เมื่อตั้งทิ้งไว้สักครู่เนี่ย เขาจะยุบตัวลงเป็นเรื่องปกตินะ เมื่อหยอดหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปนึ่งบนน้ำเดือดเป็นเวลา 8 นาที ใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ เมื่อครบเวลาเปิดฝาออก พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นก็แคะออกจากถ้วยกินได้ ป้าเนี่ยหนูแคะขนมออกจากถ้วยแล้วขนมติดพิมพ์ ทำยังไงดี อันนี้นะคะมันติดพิมพ์เพราะว่าขนมยังไม่เย็นสนิทค่ะ ยังร้อนๆอยู่แล้วป้ารีบแคะ ส่วนอันนี้ขนมเย็นสนิทแล้ว ลองแคะดูปรากฏว่าขนมร่อนออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดาย ไม่ติดพิมพ์เลย หน้าขนมอันนี้มันจะดูแข็งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าทดลองเพิ่มแป้งข้าวเจ้าเป็น 20 กรัมในส่วนของหน้า เดี๋ยวไม่เชื่อให้ดูถ้วยนะว่าไม่มีขนมติดอยู่เลย ถัดมาค่ะ มาลองทำแบบถาดกัน ถาดที่เห็นอยู่นี้จริงๆแล้วเป็นถาดขนมหม้อแกงนะคะ ปากถ้วยวัดได้ 9.8 คูณ 6.8 เซน ความสูง 3 เซน ขนม 1 สูตรจะสามารถใส่ถาดไซส์นี้ได้ทั้งหมด 4 อัน คนแป้งทุกครั้งก่อนใช้ จากนั้นเทแป้งลงไปในถาดค่ะ ขนม 1 ถาดจะใช้เนื้อขนมประมาณ 95 กรัม บวกลบนิดหน่อย ตอนนี้อย่าลืมต้มน้ำในซึ้งให้เดือดเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเทขนมลงไปแล้วต้องรีบนำไปนึ่งนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งมันจะไปนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างซะหมด ตัวถาดหม้อแกงอันนี้ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่บางร้านก็มีขายนะ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ตาม Shopee Lazada ก็มีขาย ยังไงเดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์อีกทีนะคะ เลื่อนหาดูด้วยตัวเองได้เลย ใช้ถาดใช้พิมพ์ไซส์อื่นก็ได้ แต่ว่าไปปรับเปลี่ยนระยะเวลาที่ใช้นึ่งกันเอาเองนะ ตอนนี้นำขนมนึ่งบนน้ำเดือดจัดๆ นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 12 นาที หรือจนกระทั่งสุก เปิดฝาออก อันนี้น้ำหยดลงไปในหน้าขนมนะคะ เลยไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ยังใช้ได้อยู่ คนหน้าขนมทุกครั้งก่อนใช้ แล้วก็จับราดลงไปบนตัวขนมได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบหน้ากะทิหนาๆ ทำหน้ากะทิแค่ครึ่งสูตรก็ได้นะ แต่ป้าว่าใส่เต็มสูตรนี่แหละ กำลังดี อ้วนดี เทหน้าเสร็จแล้วก็จับนึ่งบนน้ำเดือดด้วยไฟแรงเป็นเวลา 12 นาที หรือจนกระทั่งสุก ตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆหน้าขนมมันจะดูฟูๆนะคะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้เขาจะยุบตัวลงเล็กน้อย ใส่ถาดอันนี้ก็สะดวกดีตรงที่เมื่อตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วเราสามารถปิดฝาแล้วนำไปแจกหรือนำไปขายได้เลย ไม่ต้องหากล่องใส่อีกให้ยุ่งยาก เมนูนี้ถ้าทำแล้วแนะนำให้กินให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่ทำนะคะ เก็บไว้ไม่ได้นะ เก็บไว้แล้วไม่อร่อย ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวขนม 1 สูตร แป้งข้าวเจ้า 1 บาท 80 สตางค์ แป้งมัน 50 สตางค์ น้ำตาลปี๊บ 6 บาท น้ำใบเตย 3 บาท น้ำสะอาด 1 บาท กะทิ 5 บาท 25 สตางค์ รวม 17 บาท 55 สตางค์ต่อ 1 สูตร ส่วนหน้ากะทิต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรจะอยู่ที่ 15 บาท ต้นทุนวัตถุดิบตัวเนื้อขนมแล้วก็หน้าขนมรวมกันจะอยู่ที่ 32 บาท 55 สตางค์ต่อ 1 สูตร ถ้าทำใส่ถ้วยไซส์ปกติ 1 สูตรจะทำได้ประมาณ 22 ถ้วย ถ้าทำได้ 22 ถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 1 บาท 48 สตางค์ เฉพาะตัวขนมนะคะ ไม่รวมค่าถ้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบถาด 1 สูตรทำได้ 4 ถาด ตัวเนื้อขนมแล้วก็หน้าขนมต่อ 1 ถาดจะอยู่ที่ 8 บาท 14 สตางค์ ถาดและฝาตกชุดละ 6 บาท 80 สตางค์ อันนี้รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ถ้าซื้อมากก็จะถูกกว่านี้ ถ้าซื้อน้อยก็จะแพงกว่านี้นะ เอาตัวค่าเนื้อขนม หน้าขนม แล้วก็ถาดและฝามารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ 14 บาท 94 สตางค์ต่อ 1 ถาด ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าแถวบ้านป้านะคะ แบบถ้วยแบบในรูปเนี่ย เขาจะขายอยู่ที่คู่หนึ่ง 7 ถึง 10 บาทแล้วแต่ร้าน ส่วนที่เป็นถาดแบบนี้ป้ายังไม่เคยเห็นใครขายนะ ถ้าเป็นป้าจะขายป้าก็คงจะขายที่ถาดละ 35 บาท 3 ถาดร้อย และแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอก คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า